มหาพิธีตานใช้ตานแทนเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สำนักสงฆ์เจโตวิมุตติ จังหวัดกาญจนบุรี พิธีในวันนี้มีอะไรบ้าง และจะเป็นยังไงไปติดตามได้เลยครับ
ชยมังคะเลอปราชิตปัน
เมื่อกี้ก็คือพิธียกฉัตรใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ทาง QING LONG คลินิกนะครับ เป็นเจ้าภาพเอ่อสร้างฉัตรให้กับพระอุ้มบาทองค์ใหญ่ของวัดเจโตนะครับ
รัตนานิมนต์นะครับขึ้นหนึ่งร้อยแปด
วิปัตติปฏิภา
พระครูพระมหาสมบัติก็ดี โอ้มีหลวงพ่อโออาจารย์นะหลวงพ่อโอนี่ก็พระครูสมุพิชิตชิตะเวโรผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัด นี่ก็มี องค์หนึ่งก็คือหลวงพ่อ บางรูปก็ฉันมื้อเดียว วันนี้เจนะครับ <laughs> วันนี้เจทั้งงาน ทนโต
สวัสดีครับอันนี้คือพิธีอะไรครับพี่ไทย
อันนี้เขาเรียกว่าพิธีตานใช้ตานแทนนะครับ เป็นพิธีของทางล้านนาครับอ่าเขามีความเชื่อว่าถ้าเราเนี่ยเอ่อเคยแบบเอ่อมีเรื่องของการติดหนี้มีปัญหาเรื่องเงินเนาะถ้าทำพิธีนี้ไปเนี่ยก็จะทำให้เรื่องการเงินที่ติดขัดเนี่ยดีขึ้นหรือแม้กระทั่งคนที่แบบตั้งใจจะทำกรรมฐานนะครับหรือทำสมาธิเนี่ยหลังทำพิธีนี้ก็จะทำให้ทำสมาธิได้ดีขึ้นครับ
อ๋อขอบคุณครับพี่ไทย
ใช่ นะครับก็จะเป็นพิธีสุดท้ายของพิธีตานใช้ตานแทนนะครับก็จะมีการนำของที่ไม่ดีหรือของที่เสียหายแล้วเนี่ยลงใส่หลุมนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเททรายแล้วก็สวดคาถานะครับเพื่อเป็นการปิดพิธีนั่นเองครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน งานบุญในครั้งนี้ พวกเรา QING LONG คลินิก และอีกหลายคนได้มาร่วมทำบุญที่สำนักสงฆ์เจโตวิมุตติ และยังมอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆในชุมชนใกล้วัดอีกด้วย แต่ก็กิจกรรมก็ยังไม่หมดนะครับ ยังมีการจับฉลากแจกของให้กับชาวบ้าน ไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้ง เครื่องใช้ไฟฟ้า ของเล่นเด็กๆ และอีกมากมาย หวังว่าจะเป็นสะพานบุญและทุกคนที่ได้ดูคลิปนี้ด้วยนะครับ หากมีโอกาสก็มาร่วมทำบุญกับพวกเราได้นะครับ วันนี้ทาง QING LONG คลินิกขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในปีหน้า ขอบคุณนะครับ
ได้เลยครับขอบคุณครับ